เมนูวันนี้ค่ะทุกคน พาแกงขี้เหล็กใส่เนื้อย่าง อันนี้เป็นพริกแกงที่เราโขลกไว้นะคะ เป็นขี้เหล็กแห้งค่ะ ที่ได้มาจากเพื่อนที่กลับมาจากเมืองไทยนะคะทุกคน อุปกรณ์ของเรานะคะ มีพริกแกงที่เราโขลกไว้แล้ว มีพริกสด ตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด เนื้อย่าง ผักชีลาวค่ะ ขี้เหล็กแห้ง และกะทิค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เราจะแกงสดร้อนๆกันนะคะวันนี้ เป็นวิธีการแกงแบบประยุกต์เมนูเอานะคะ คือขั้นตอนการทำอาจจะไม่เหมือนสูตรอร่อยในเมืองไทย แต่ว่าพอเรามาอยู่ อ่ะ เสียงเดือด พอเรามาอยู่เมืองนอกเราต้องประยุกต์เอาค่ะ กะทิกล่อง เราไม่เอาพริกแกงลงไปผัดก่อน เพราะว่าเราอยู่กับฝรั่งทุกคน เราต้องเกรงใจเขาอะค่ะ หาเมนูประยุกต์ที่อยู่ด้วยกันได้แบบมีความสุข เห็นคลิปเมียฝรั่งท่านหนึ่งนะคะ เขาไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคอนเทนต์ทำเอากระแสหรือว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ ที่เขาทำคลิป อ่า สามีไล่มากินทุเรียนนอกบ้าน <laughs> นะคะ ฝรั่งบางคนเขาก็รับกลิ่นไม่ได้จริงๆ แต่ว่าถึงกับไล่ให้ไปกินนอกบ้านนี่ กับบรรยากาศที่มันหนาวๆแบบนี้ก็ใจร้ายเนาะทุกคน ส่วนเราคือสามีก็ไม่ชอบกลิ่นอาหารหลายๆอย่างค่ะ เพียงแต่เขาก็จะบอกค่ะ และที่สำคัญคือไม่ได้ อ่า ใส่ใจแค่ความรู้สึกสามีเรา เพราะยังมี อันนี้เป็นพริกแกงที่เราไม่ได้เอาออกมาละลายนะคะ มันก็เลยเป็นน้ำแข็ง เรายังมีเพื่อนในอพาร์ตเมนต์นะคะทุกคน เพื่อนบ้านก็จะเป็นฝรั่งล้วนๆเลยค่ะ เราก็เลยต้องเวลาทำอาหารกลิ่นฉุนๆน่ะ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ เอาพริกแกงมาไม่ผัด ไม่ ไม่ผัดพริกแกงในน้ำมันให้มันมีกลิ่นนะคะ ตอนนี้คือต้องปล่อยให้พริกแกงละลายนิดนึง เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะทุกคน ปล่อยให้พริกแกงละลายก่อนเริ่มละลายแล้วค่ะ เป็น <coughs> แกงสูตรบุรีรัมย์เด้อทุกคน แกงแบบสูตรเชื้อสายเขมรนะ พูดแบบนี้เลยเนาะ ลาวผสมเขมรแหละ <laughs> คุณตาเป็นลาวยายเป็นเขมรเด้อ คนบ้านยาง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เด้อทุกคน อันนี้นะคะก็คือที่วันเรียกว่าแกงแบบบุรีรัมย์ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะใส่ทั้งกะทิทั้งปลาร้าค่ะ พริกแกงของเราละลายหมดแล้วนะคะ เราใส่อ่า ขี้เหล็กแห้งลงไปเลยค่ะ มันจะฟูเต็มหม้อเลยนะทุกคน เวลาใส่คือต้องรู้ด้วยว่าเดี๋ยวมันจะอืดขึ้นมาอีกค่ะ เราจะแกงแบบซดน้ำนะคะ ก็เลยใส่น้ำขลุกขลิกหน่อยค่ะ ตอนนี้เราก็เปิดไฟกลางๆ แล้วก็ปล่อยให้ขี้เหล็กเนี่ยเขาฟื้นตัวขึ้นมานะคะ อร่อยมากทุกคน แล้วมันไม่ขมด้วยนะ วิธีการทำก็คือเอาขี้เหล็ก อ่า <laughs> อันนี้นินทาเพื่อนก่อน ถ้าแม่วันทำแม่เขาจะเอาก้านออกหมดเลยนะคะ อันนี้เพื่อนเอามาฝากนะ แต่วันก็กินได้ค่ะ ก็คือมีก้านลงมาด้วยทุกคนเอ้ย ทำไม่สวยเลยเด้อเพื่อน เพื่อนลองทำใหม่ดีไหมเพื่อน <laughs> เดี๋ยววันกลับไทยปีหน้าวันจะเอามาฝากเพื่อนคืนนะคะ ก็จะได้เห็นว่าทำยังไง แต่ว่าแบบนี้วันก็กินได้ค่ะ มันจะมีก้านหน่อยค่ะ แต่ที่แม่ทำคือวันเคยแกง เดี๋ยวลองหาคลิปเก่าๆมาให้ชม แม่ทำให้คือดีมากๆนะคะ สวยมากๆ แต่ตอนนี้ไม่มีแม่แล้วก็อาศัยกินกับเพื่อนไปก่อน เราปิดฝาหม้อให้ขี้เหล็กมันอืดตัวนะคะ มาต่อกันค่ะทุกคน แสงไฟที่ครัวนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ เราใช้ไฟที่มันอยู่ในเครื่องดูดอากาศนะคะ มันจะออกแดงๆหน่อย คอมเมนต์มาหน่อยค่ะว่ามันเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้นะคะก็คือเราจะมาปรุงกันค่ะ ขี้เหล็กเริ่มจะอืดได้ที่นะคะ เราก็จะใส่ก้านผักชีค่ะ ที่มันจะต้องเดือดหน่อย แยกก้านแล้วก็ใบออกนะคะ ใส่หมูเนื้อย่างค่ะ ไม่ใช่หมูนะ เนื้อย่างค่ะ ถ้าอยู่บ้านเราก็ใส่หอยจูบหอยขมเลยทุกคน แล้วก็จุ๊บกัน หืม อร่อยเลย เรามาปรุงรสกันนะคะ ก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าที่เพื่อนต้มมาฝากค่ะ เรามีปลาร้าที่เราซื้อด้วย แต่ว่ากินที่เพื่อนต้มมาก่อน ไอ้ที่ซื้อนี่เก็บได้นานเลยทุกคน แต่ว่าที่เราต้มเองเนี่ย เราต้องกินให้หมดภายในอาทิตย์หนึ่งนะคะ วันเป็นคนทำกับข้าวใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลด้วย ผงนัวค่ะ นิดหน่อยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ จะเค็มไปไหม เทอย่างเดียวเป็นคนทำกับข้าวแบบชอบเท เทเครื่องปรุงนะคะ นี่ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เนื้อสุกอยู่แล้วนะคะ เราละ เอ่อ เราย่าง ก็เป็นแบบแกงรสสีสันหน้าตาแบบบ้านๆมาก ขอชิมก่อน ถ้าเสร็จแล้วสุกแล้วเราใส่ผักชีลาว ในส่วนของใบค่ะ อืม อร่อยอีกแล้วทุกคน อร่อยอีกแล้ว อร่อยอีกแล้ว เอามาซดนะคะ เน้นน้ำเอามาซด อืม เป็นคนที่ทำกับข้าวแซ่บอีหลีเด้อ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟได้เลยนะคะ แล้วใส่ใบผักชีลาวค่ะ ไป ไปชิมกันค่ะ เสร็จแล้วจ้า กินแบบกระทะน้อยๆ หม้อน้อยๆนะคะทุกคน โอ๊ย <laughs> แกงแบบหม้อน้อยๆ กระทะน้อยๆ นี่ อืม ทุกคนกลิ่น น่ากินมาก แกงขี้เหล็ก แบบบุรีรัมย์ ใส่กะทิใส่ปลาร้า ใส่กะทิคือใส่นิดเดียว ไม่ใช่ว่ากะทิข้นๆเหมือนแบบพะแนงอะไรแบบนั้นนะ และขี้เหล็กแห้งที่คุณเพื่อนเก็บมาฝากค่ะ อืม แซ่บมาก ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ